มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสาร
ตอนเด็กๆผมเคยคิดนะครับว่าถนนลอยฟ้าแบบที่มีอยู่ในการ์ตูน มันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงในโลกของเราไหม ภายในระยะเวลาไม่กี่ปี ปรากฏว่ามีถนนแบบนั้นอยู่จริงๆในกรุงเทพมหานคร และเพื่อการสัญจรที่สะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถนนลอยฟ้าที่เราเรียกว่าทางยกระดับมอเตอร์เวย์ก็ขยายมาสู่ทุกภูมิภาคในประเทศไทย การเดินทางในช่วงของเทศกาลสิ่งที่ผมเห็นจนชินตา ก็คงหนีไม่พ้นสภาพการจราจรที่แออัด โดยเฉพาะที่อีสานบ้านผม ที่พี่น้องจะกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์แต่กว่าจะได้เจอกัน การเดินทางรถยนต์ที่เพิ่มเวลาเป็น2เท่า ก็ทำให้การเดินทางนั้นช้าลง ปัญหานั้นถูกคลี่คลายลงครับ เมื่อมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 สายบางปะอินโคราช เริ่มเปิดให้ทดลองวิ่งในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ 2565 การทดลองใช้มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 สายบางปะอินโคราช สามารถระบายรถที่จะต้องไปกระจุกตัวติดแงกอยู่หลายจุดในโคราช สามารถเคลื่อนที่ผ่านไปได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ และมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 นี้ก็เป็นการพัฒนาการคมนาคมระหว่างเมือง ที่เอื้อประโยชน์แก่คนใช้รถใช้ถนน รวมถึงระบบเศรษฐกิจของประเทศ และคาดว่าจะเปิดให้บริการได้เต็มรูปแบบในปี 2568 ครับ ถ้าท่านมุ่งเข้าสู่อีสานแล้วมาเที่ยวอุบลราชธานีบ้านผม มาชมพระอาทิตย์ก่อนใครในสยามที่ผาชนะใด ท่านมาแล้วก็จะพบกับความเปลี่ยนแปลงของถนนหนทางครับ เพราะวันนี้แยกดงอู่พึ่ง และแยกวนารมของอุบลราชธานี ที่เคยเป็นแยกที่มีรถติดติดแบบเรียกว่าแยกนรก ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ วันนี้เรามีอุโมงค์ข้ามแยก มีวงเวียนให้สามารถเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และรถไม่ติดอีกแล้วครับ จากอุบลขับรถต่อไปที่มุกดาหารเชื่อมไปที่กาฬสินธุ์ครับถ้าท่านเดินทางผ่านถนนสายนาไคร้คำชะอี ถนนสายนี้ใครต่อใครก็แนะนำว่าต้องขับผ่านไปสักครั้ง เพราะว่าเป็นหนึ่งในถนนสายที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ถนนเส้นนี้นอกจากจะทำให้พี่น้องประชาชนเดินทางได้อย่างสะดวกสบายแล้วนะครับ ก็ยังเอื้อประโยชน์ต่อการคมนาคมขนส่งบนเส้นทางสายสำคัญ นั่นคือเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกสู่ตะวันตก หรือ East West Economic Corridor ด้วยครับ เทียบกันกับ 5 ปีย้อนหลังถนนหนทางของประเทศไทยในวันนี้พัฒนาไปไกลมากนะครับ เราจะสัญจรไปไหนก็สะดวกสบายปลอดภัยและประหยัดเวลา ทั้งยังส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยครับ